สิ่งที่เป็นเขาเรียกว่า อันตรายสำหรับว่า เราหลงระเริงกับชื่อเสียง สวัสดีครับผมประเสริฐช้างมูลครับอดีตนักบอลทีมชาติไทยนะครับปัจจุบัน คุมทีมฟุตบอล ลำปาง FC ครับ ก็ สมัยเด็กๆนะครับก็ชอบฟุตบอลตั้งแต่เด็กๆแล้วก็หัดเล่นตอนประมาณป.5 นะครับโรงเรียนที่บ้านก็คือโรงเรียนวัดประชุมชนจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเริ่มมาตอนนั้นก็เริ่มเล่นมาตลอดครับ ทีมชาติครั้งแรกก็หลังจากที่ ติดเยาวชน 16 ปีไปเล่นเยาวชนโค้กคัพที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับแล้วก็เข้าชิงชนะเลิศแล้วก็ ชิงชนะเลิศเสร็จเราแพ้ 4-0 คืนนั้นอาจารย์ประวิตรก็ชวนนะครับบอกว่าเดี๋ยวจะให้เล่นทีมชาติชุดใหญ่ ซึ่งตอนนั้นก็คือฟุตบอลคิงคัพนะครับรายการแรกนะครับ ก็เลยติดครั้งแรกครับผม จริงๆแล้วนะครับ ไม่เคยคิดไม่ฝันนะครับก็ ชีวิตคนเราก็เล่นฟุตบอลเฉยๆมีโอกาสครั้งหนึ่งก็ได้มีโอกาสมาเรียนต่อที่โรงเรียนอัสสัมชัญกรุงเทพซึ่งตอนนั้นเป็นโครงการช้างเผือกรุ่นแรกก็คือฟุตบอลจตุรมิตรนะครับครั้งแรกเลยนะครับได้มีโอกาสมาคัดเลือกตัวครั้งแรกก็ไม่มีสตาร์ทมานะครับมากับเทพบุตรลอดแก้วโดยใช้รองเท้าเทพบุตรลอดแก้วใส่นะครับไปคัดที่โรงเซนต์โยเซฟที่ นครปฐมนะครับก็เล่น ให้เขาดูนะครับยิงไป3ลูกแล้วก็เปิดให้เพื่อนยิง2ลูก จนมาสเตอร์บอกว่าให้ไปลาออกจากโรงเรียนเก่าให้มาเรียนที่อัสสัมชัญกรุงเทพนะครับ วันแรกครับก็หลังจากกลับจากอินโดแล้วก็อาจารย์ประวิตรบอกให้วันรุ่งขึ้นให้ไปรายงานตัวทีมชาติชุดใหญ่นะครับตอนนั้น แล้วก็ตอนเช้ามาถึงที่โรงแรมประมาณ 11 โมงนะครับไปถึงปั๊บก็เห็นนักฟุตบอลชุดใหญ่นั่ง เรียงโต๊ะหน้ากระดานนั่งกินข้าวนะครับตั้งเรียงโต๊ะนะครับ มันก็มี ที่ที่ว่างที่หนึ่งซึ่งทั้งนั้นก็คือซุปเปอร์สตาร์นั่นแหละมีพี่ตุ๊กพี่ปั้ม ปฏิปานขาวนะครับนั้นอาจารย์ประวิตรก็เรียกเชิญมานั่งนี่นั่งที่โต๊ะนะครับนั่งโต๊ะอาหารนั่งหัวโต๊ะ นะครับไปถึงปั๊บก็กินข้าวไอเราอะไรอาหารที่อยู่ข้างหน้าเราก็กินนั่งกินไม่กล้าจนพี่ตุ๊กแกล้งเอาตักอาหารให้ตักให้เราความรู้สึกว่าเราเคยเห็นตั้งแก่ในทีวีแล้วก็เล่นสโมสรดูเพิ่งดูสโมสรเสร็จแล้วมาเล่นทีมชาติชุดเดียวกันนะครับพอ เสร็จแล้วทานอาหารเสร็จแล้วอาจารย์ประวิตรก็ให้กุญแจว่าใครจะนอนห้องไหนนะครับเราก็ไปนอนได้กุญแจนอนกับพี่ป้ามวันเราก็ตกใจโอ้โหนอนพี่ป้ามเหรอซุปเปอร์สตาร์นะครับตอนนั้นโอ้โหแล้วก็ไปนอนกับพี่ป้ามเสร็จแล้วก็ ต้องไปซ้อมเนี่ยเวลาซ้อมนี่ก็ต้องมีเบอร์เสื้อทีมชาติ อาจารย์ตอนนั้นอาจารย์มณะเป็นคุณผู้ดูแลชุดฝึกซ้อม ก็ไปถึงปั๊บห้องก็มาถึงก็เบอร์ 6พี่ทินก็มารับเบอร์ 7นัทชีเบอร์ 9พี่ตุ๊กเบอร์ 10พี่ปั๊มเราก็อยากได้เบอร์ของเรา แต่เราไม่ได้รอจนเขา เลือกเบอร์หมดนะครับเลือกเบอร์หมดก็เหลือเบอร์ 13เบอร์ 13เบอร์ 15ที่ไม่ใครคนใช้ นะครับแล้วก็ รู้สึกว่าจะเบอร์ 16 3เบอร์ แล้วก็เดินผมก็เดินไปหยิบเบอร์ 13มาก่อนเลยใส่ กลับไปถึงห้องพี่ปั๊มบอกเฮ้ยเบอร์ 13เนี่ยระวังนะมันเบอร์ lucky number เดี๋ยวหลุดทีมชาติเยอะไม่เป็นไรผมชอบเบอร์ 13ครับโอเคก็เลยใช้เบอร์ 13ในการเล่นทีมชาติมาตลอดครับ จริงแล้วก็มีโอกาสนะครับตอนนั้นไปเล่นฟุตบอลกิรินครับนะครับซึ่งเขาเชิญวัตโกดากาม่า แล้วก็สเปอร์ซึ่งแชมป์เอฟเอคัพนะ4ทีมตอนนั้นกิรินครับก็แข่งเสร็จ ทางสโมสรคอสโมซึ่งพงศธรไปอยู่ก่อนแล้วแล้วก็เขาได้มาคุยกับเรื่องสัญญาการเป็นนักเตะ ก็ได้ผ่านทางน้าวรวีมกุดีตอนนั้นท่านเป็นเลขาธิการสมาคมฟุตบอล นะครับก็บอกว่าต้องการซื้อตัวนักเราไปเล่นคอสโม ก็เลย ประมาณกลับจากญี่ปุ่นมาอาทิตย์หนึ่งเขาก็บินมาที่สโมสรราชประชานะครับก็ได้ไปเล่นที่คอสโมออยซึ่ง เป็นฟุตบอลอาชีพกึ่งอาชีพตอนนั้น นะครับเป็นปีสุดท้ายซึ่งหลังจากนั้นก็จะเป็นเจลีกแล้วนะครับก็เป็นไปเล่นอยู่ที่นั้น1ปีนะครับ ก็ได้ประสบการณ์ในการเล่นเป็นบอลอาชีพนะซึ่งญี่ปุ่นเขาค่อนข้างจะ มีระเบียบวินัยในการเล่นแล้วก็ ในการซ้อมนะครับซึ่งนักเตะเราซึ่งเราว่าเราเก่งแล้วนะครับแต่ไปอยู่ตรงนั้นมันไม่ใช่เลยมันคนละเรื่องกับที่เราคิดไว้ครับ มันก็มา สุขทุกข์อยู่คู่กันตลอดนะครับช่วงที่เราดีก็พีคสุดขีดนะครับมีทั้งมีเงินทองชื่อเสียงเกียรติยศนะวันที่เราตกต่ำแม้แต่ มีข่าวทั้งรถคว่ำนะเกิดคดี เกี่ยวกับ ยานะครับแต่ก็ศาลยกฟ้องเรียบร้อยไม่มีอะไรนะครับเราก็ถือว่าเราผ่านมาหมดนะครับใช้ชีวิตอย่างที่เด็กบ้านนอกคนหนึ่ง นะครับที่ได้พบ แล้วก็ไม่มีโอกาสจะได้ พบสิ่งดีๆที่เราเคยเจอมันเหมือนแบบพุขึ้นมาเร็วแล้วก็ตกเร็วนะครับสิ่งที่ว่า จากจะไม่มีอะไรจนมีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับได้ไปที่ไหนต่างชาติแล้วก็ถึงเวลาจริงๆมันก็ตกต่ำจริงๆนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ที่การใช้ชีวิตเราใช้ชีวิตอย่างประมาทนะครับมันก็ทำให้เรา พลาดโอกาสดีๆไปครับผม ก็จริงๆนะครับก็ ครั้งแรกใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักบอลนะครับสิ่งใฝ่ฝันอยากเป็นนักบอล เราก็จะทำสำเร็จในการเป็นนักบอล ครั้งต่อไปก็อยากติดทีมชาติเราก็สามารถทำให้ประสบสำเร็จนะครับการไปเล่นถึงบอลอาชีพ นะครับสิ่งที่เป็นเขาเรียกว่า อันตรายสำหรับว่าเราหลงระเริงกับชื่อเสียงนะครับที่สำคัญที่สุดอย่าไปหลงระเริงกับชื่อเสียง คำกล่าวชมนะครับคือนั่นคือสิ่งที่อันตรายสุดของการเป็นนักฟุตบอลถ้าเราหลงระเริงเมื่อไหร่นะครับก็คือจุดจบของนักฟุตบอลนะครับถ้ามีคน ยิ่งสมัยก่อนเนี่ยบอกเอ้ยเองเก่งแล้วเก่งแล้วเนี่ยเราไม่ได้ซ้อมนะถือว่าเก่งแล้วไม่ได้ซ้อมนี่คือนิสัยคนไทยจะเป็นแบบนี้จริงนะครับแล้วก็ทำให้การเล่นตกลงไป เวลา drop ไปแล้วปัญหา ก็เครียดเครียดก็เที่ยวเที่ยวก็มันทำให้ เรา เสียการเป็นนักฟุตบอลที่ดีไปนะครับ เอาบทเรียนนี้นะครับทุกวันนี้นะครับเราได้มีโอกาสได้มาสอนนักบอลนะครับเอาเรื่องจริงมาสอนเขานะครับการใช้ชีวิตอย่าประมาทแค่นั้นเองนะครับ ทำอะไร ช่วงนี้เป็นฟุตบอลอาชีพมีฟุตบอลอาชีพเนี่ยนะครับควรรักษาร่างกายให้ดีนะครับจะใช้กับชีวิตการเป็นนักบอลอีกหลายๆปีแต่ถ้าเราไม่รักษาร่างกายเนี่ยร่างกายเราจะใช้ได้อีกไม่นานนะครับแล้วก็จะเสียโอกาสที่จะเป็นนักบอลที่ดีในอนาคตครับผม